ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Hon The Series Midwar
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
วันนี้ก็มาเล่นกับ
ได้ยินไหมจ้า
Doctor Repulsor ก็มาดูกันเลยว่ามันจะโหดแค่ไหน
Against my new toy.
โอเค
For a more
ดิวเป็นไงค้อนสายฟ้า
ถือว่าตอบโจทย์เลย
นะครับผมฮัลโหลครับผมฮัลโหล
Priming magnets. I'll destroy
ใจตรงกัน
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลโอเคฮัลโหล
I got a very magnetic personality.
เป็นไงค้อน
ตะโหลตะโหลได้ยินไหมครับ
ค้อนตีสิบ
<laughs>
เอ้ยค้อนตีบวกสิบ
ตีบวกสิบเลยไง ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ
ยาว
ตีบวกสิบเลยเหรอ
ใช่ตีบวกสิบแต่ตัวนี้บวกศูนย์ <laughs> skill การเล่น
น้องจอร์ดน้องจอร์ดสายขวดนี่วะเนี่ย
นะตันเขาเยอะนะระวังนะ สามตัวตันนะตายนะเว้ยสี่ตัว
น้องจอร์จโคโนสบอก
เออคนนอสสายขวดอะ
ของจริงไง
ฝึกมาจากสำนักไหนเนี่ย หัวโล้นนี้เศร้าหลินปะเนี่ย เออไม่ดีมั้ง
โคตรโหด เรากูไม่หกอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วค้อนบวกสิบ
เออแล้ววันไหนจะเวลหกเนี่ยจอร์ด
มีว่ามีว่ามีว่า
วันไหนจะเวลหก เฮ้ยมัน skill แล้วโอ้ยโดนด้วยโอ้ยมันตันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดน
skill อะไรเนี่ยเต็มเลย
ต้องต้องฆ่ามัน
โอ้โห
ไงโธ
บอกแล้วตันเขาเย่อะระวังด้วย
อันนี้คือตัวล่อไงอันนี้เป็นตัวล่ออันนี้คือตัวล่อ
เพื่อนหลอก ไม่ได้แดกเพื่อนหลอก
เหรอ
ไปเป็นตัวล่อให้เพื่อนได้ kill ใช่ไหม ด็อกเตอร์ตัวนี้มันฉลาดจริงๆ
หืมฉลาดเหลือเกิน
<laughs> โอ้โหแม่งแบบ combo กันโคตรแรงอะทีมมันอะ ปวดหัวเลยเฮ้ยตัวปลอมจริงๆ
เออ
โอ้ดูดูดูตัวปลอมเหรอ เสียว
ไอ้รอกูไม่หกไม่ต้องห่วงเพื่อนรอกูไม่หก
โอเคเลย เอ้ยรับช็อต
รอกูไม่หกแก๊งแน่แน่
ขอให้มันจริงนะจอร์ด
เฮ้ยเอามาลาเออ
ไอ้ตั้งแต่ไอ้สายออกขวดแล้วเนี่ย
เออ เอออะไรอ่ะตีดิตีหวาดดิเอ้ยตีหวาด
หมื่น
ไม่โล่เลยพี่
แล้วมีการมาปักหวาดที่บ้านเราด้วยนะยิงแม่งเลยสัตว์
เอาให้มันมาเอาให้มันมา
เอ้ยลัดช็อตไม่ทันอ้าโดน
ไอ้เกนกูไม่เก็บ
เฮ้ยมันมา
เลย
มันมาแล้วก็จัดให้
อือ
เอ้ยตามไม่ทัน ไปอะไรตรง
ไอ้เกนรู้
เตอร์
ไอ้เหี้ย
ดิ
ไอ้สัตว์
ที่อยู่ใกล้ๆไม่อยู่ไอ้เซิร์ชไปทำไมตรงนู้น
เออ
มันคุ้มเหรอวะมันไม่คุ้มนะ
อีต่อเอ้ยไม่ใช่
ตามไม่ทันอุ้ยโดนยิงอุ้ย
เก็บทำไมอ่ะ
ไอ้จอนมึงจะไปทางนี้ทำพ่อมึง
โดนยิง มันเห็นได้ไงเนี่ย
กูยังงงกับมันเห็นได้ไงวะ
Where it gets interesting.
มันวาดไงฟาด
มาขอมาขอดีเจนมามาขอน้องครับผม นะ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 
Let's try that theory.
จากเป้ากูแล้วสายขวดไอ้เหี้ยขวดกูหายขวดกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง
นี่ไง
จอร์ดกล้าเปล่าดีอ่ะดีนายขวดตัวเองทิ้งอ่ะกล้าปะ
เออเออจ้า จะเหลืออะไรแดกวะ
เอ้ยเอาเปล่าปะ แมงมัดแมงมัดสตันให้มั่งดิถ้าสมมติเจอตัวอะไรสตันให้มั่งเดี๋ยวดูดให้เนี่ยดูดให้แล้ว
อื้อหือ double damage อือหือโอ้โห
ดูดให้แล้ว
combo ทีกู เลือดเด้งก่อนเลือดเด้งเด้งเลือดไม่เด้งขอ regen ขอ regen โอ้โห
โอ้จอร์ดทำไรอ่ะ จอร์ดชอบเล่นแจกอ่ะ
จอนมึงอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
จอร์ดชอบเล่นแจกอ่ะ
ยี่
เฮ้ยคนเนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิ อะไรวะ
โคนฮอตโคนฮอต
ขวดมา
ฮาร์เพอรี่ฮาร์เพอรี่ฮาร์เพอรี่ครับ
เรียกตัวเองก็เป็นเว้ย
ขวดมา
ขอขอก่อนขอก่อนขอดีๆก่อน ขอดีๆไว้
ขวดกูมา กูไม่มีของ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูออกไอ้นี่เลยกระทะผักเลยไอ้เหี้ย นี่ไม่เก็บขวด
โคนอตใส่ซับเหรอ
เล่นดีๆไอ้เหี้ย
เออจอร์ดเล่นดีๆ จอร์ดเล่นอะไรเนี่ย
ได้ดีดีดีๆนะเนี่ย แต่กูออกขวดไปแล้ว
นี่ดีสุด นี่ดีสุดเลยเนี่ย
ที่เดียวแต่กูออกขวดแล้ว
Calculating move. I will turn your corpse into a machine.
เรากูไม่หกเพื่อนไม่ต้องห่วงชนะแน่มึง
มึงไม่ต้องไปตรงนู้นมึงมาอยู่กับเพื่อนนี่
กูอยู่กับเพื่อนแล้วเนี่ย
เออจอร์ด
Interesting.
เวลาโดดก็จะได้
กูไม่ไปแล้ว
เอามันดิ
ช่วยทัน
เอามันดิ
มันถึกอ่ะมันถึกอ่ะ
อ้าวลอย
หือเด้งเลยกูเลือด
เฮ้ยไพโลไพโลไพโล
Destroy anyone who opposes my
เฮ้ยไพโลเกือบตายน่าจะเวลหกก่อนนะแน่แล้วเนี่ย
A fascinating hypothesis.
รอให้เวลหกก่อนไล่คิวมัน ตัวจริงอยู่ไหนอะลองยิงตัวจริง
ไม่รู้อ่ะตัวจริงอยู่นี่ปะ
ลองยิงมันก่อน เอ้ยตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่ เมื่อกี้เห็นมันกดสแมกดาว
Interesting. A calculating move.
มานี่มานี่อย่างงี้เอามาล้านี่มาสตาร์ทกูนี่
มาดูเธอแล้ว
ตีทีหนีจึ๊กทีโอ้โหเจ็บเลยนะ เมื่อกี้อามาลามันไม่มีนี่วะเฮ้ย เมื่อกี้ตะกี้มันติด
ฟินอะฟินอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันยิงแรงมันยิงแรง
คนร้อนกูเริ่มมางาดไอ้เหี้ย
แอซิดไปห้าไอ้สัตว์
ไม่เอาขวดแล้วกัน
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อยากพุ่งได้เหมือนกัน
เป็นเพราะคอนตีบวกสิบเว้ย
คอนตีบวกสิบเลยไง
เอาเลย
ไม่ใช่ถังน้ำเอ้ถังไอ้นี่ถังลาวาที่อยู่ข้างหลังละ
แน่แน่ไอ้เจนรูนของมึง
Magnetic personality.
สัตว์เอ้ยกูไม่หกเขาพี่ดี
เอาเวลหกแล้วเหรอ
Calculating move.
หนูว่าเวลหกแล้วเวลกันเร็วเร็วเวลห้าอยู่เลย
Autopilot on standby.
โอ้จอร์ด
รอตรงนี้มันโหด
สายนี้สายนี้น่าจะโหดนะเนี่ย
เป็นไงเวลหกได้อะไรวะ
โหนอนเนี่ย ปวดปวดจะร้องไห้
มึงดูยังไงว่าเวลหก
ก็กดที่ตัวมันอะกดไปที่ตัวมันแล้วก็ดูเวลแล้วมันก็จะมีหลอดม่วงๆบอกอยู่
ทำไมของกูไม่มีหลอดขึ้นวะ
มีดูดีๆ
อืมของมึงอะครึ่งหนึ่ง ของไอเดียวเลยครึ่งมาหน่อย
เอ้ยนี่ F จะได้แล้วนี่หว่า
อาร์เทอรี่ยังไม่ครึ่งเลย
ใช่ไหม F จะหกแล้วอะ
ลงจัดแล้วมั้งเวลหก
ถือว่าตอบโจทย์ อะไรอาร์เทอรี่รีมานานแล้วใช่ไหมได้ไม่ต้องออก
นี่กินหนึ่งตัว อยากเอาอ่ะเนี่ย
เก็บ
เดี๋ยว
ดิวไม่
ดิไปเก็บ
ตีรุน
ต้องออกมานานมั้ง
ดิไปเก็บดิไปเก็บดิกลัวอะไรเอ้า ใครเก็บไป
เดียว
วันนี้วันนี้
ฮ่าฮ่า
เอาเอาเอา
อะไรเหรอ
ตัว
ดิวไม่
เอาดิ
รอดเนี่ย
ต้องออกมานานแล้ว
เอาดิเอาดิลาลาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเหี้ยตันว่าว
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยไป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 
โอแรงโอแรง
แป๊บนึงยังไม่หกเลย
ปวดโขดกูว่าปวดโขดโอ้โห
โอ้โหอย่างนี้ไม่น่ารอดอยู่แล้วดูจาก skill แต่ละ
รอดบอก
เว้ย
skill ของมัน
ต่อหน้าต่อตากูเลย
โคตรไกลเลย
กูว่ากูเรียกคอมโบมาโคตรโหดเลย
โคตรกากอะ
คอมโบกูโคตรโหดเลย
คอมโบก็เฮียแล้ว เนี่ยอีกตัวหนึ่งเวลหกแล้วเนี่ยเอาเลยปะล่ะ เอาเปล่าเอาเปล่าฟินอะ
กูจะไม่หกแล้ว
จะเป็นทรงจะเป็นซู
ไปดิเออลุย
ก็ตาย โอ้ยวิตาเลตัน โอ้ยเฮียกูไม่ได้หนีเลยเนี่ย
ครอบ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 สวนเลย
เอ้า เอ้า
โอ้โหครอบสวนเลย อือหือ
ไอ้เหี้ยไพโล
อาเบอร์เซิร์ฟมา
มันมีเกิดอะถ้ามันไม่มีเกิดนะไอ้เหี้ย
ตายแล้วนี่
เอาปะล่ะเนี่ย
ดีเกนดีเกนหายยังอ่ะ
หายแล้วเนี่ยโดนโยนอยู่น่ะ
ตาย
หนีไม่ทันน่ะ
มึงตาย
โอ้โหโดนเสกน่ะ
เฮ้ยกูมาทำไมวะมาทำไมวะ
ร้านไปแจกทำไมน่ะ
กูมาทำไมวะ
ดู skill แต่ละ skill มันดิโคตรจันไรอะ ไพโล
แต่ตอนหน้าเล่นไพโลใหม่ดีกว่าเดี๋ยวตอนหน้าเอาสแมกดาวสามคนพร้อมกันไหมแล้วแบบยับอันตีบูมมัน
ฟิน เออถือว่าตอบโจทย์
โอ้
ระหว่าง
ฟินไพโล
พี่ไหวแล้ว ตัน
เมื่อกี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับเกิดอาการหลุด
แม็กมัดเราขยบเลยเพื่อนแม็กมัด
ออกอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปหาทางโปรแกรมหน่อยครับ
ติ่งกี่วิวะโอ้โหเข้ากูเลย
ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
ไอ้ดิวต้อง
อาจจะไม่ได้ดูจังหวะบวกเมื่อกี้ ขออภัยกันด้วย
ช่วยแก้หวานหน่อยสิครับน้องเพิ่มไปทางโน้นมันโดนหวานนะน้องเตอร์
เอาง่ายๆนะให้อาร์เทอรี่แม่งยิงไปแล้ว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 จอร์จก็ตามแล้วครอบแค่นั้นแล้วผมจะ
เฮ้ยต้องมีหวาน
เออ
ulti ได้อีกเจ็ดสิบ
เออนั่นแหละ ร้อยสี่สิบวิ
กลัวจะไม่ได้อะ
ดิวดิวก็จะเข้าไม่ได้เว้ย
ก็เมื่อกี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับเกิด
สิบห้าวิเลย
ต้องให้ดิวเข้าไปก่อนเว้ยดิวเข้าไปก่อนจังหวะแรกให้มันผ่านไปก่อน
โปรแกรมมันขัดข้อง การ
ให้มันโละเอาแล้วกูลองเข้า
ดูไป คุยโดนแล้ว
น่าจะดีอะ
เอาแล้ว
กูเข้าไม่ได้วะ
Ultimate Warrior.
ไฟเผาตายเยี่ยมไปเลย
เอ้ยพุ่งมาทางนี้แล้ว
เลือดเด้งไหมเฮ้ย ว่าจะรีรวยว่ะ
อ้า
โอ้โหผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เยี่ย
เฮ้ยกูรู้
คือแบบ
จะได้บิงอยู่แล้ว
แล้วว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อ๋อนี่ว่ะขวานอีกอาจารย์
ถ้าเมื่อกี้ผมสไลด์ได้นะผมก็ได้บิงอ่ะ
เฮ้ยกูมีอันติแล้วว่ะเอาหน่อยดิ มีอันติแล้วรอหน่อยดิ
มีอีกยี่สิบวิอ่ะ
มีอันติอีกยี่สิบวิใช่ไหมรอ อีกสิบห้าวิ
อีกสิบวิอีกสิบวิ ลาแม่ง
มาหวานเอาเดี๋ยวมานี่เอาเอามานี่เอา
นี่
มาหวานมา
เอาว่ะเอาว่ะ
สดเหลือเกิน
มันต้องการมันต้อง
จะเอาปะล่ะ
หืมหน้าคอป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลอมไอ้สัส
ดิวต้องพุ่งก่อนอ่ะดิวต้องพุ่งไปก่อนอ่ะ
เอาดิเนี่ยกูดึงมันให้อยู่เนี่ยใช่ตัวจริงปะไม่ใช่มั้งตัวปลอม
ตัวปลอม
ได้บิงละ
แต่เป๊ปมา
ได้บิงละ
เดี๋ยวเข้าบ้านแป๊บ
ได้บิงละ
มันต้องพุ่งก่อนอ่ะ
รอเข้าบ้านก่อน
ดิวต้องพุ่งไป
ได้บิงได้ได้บิงได้แอนติ
ดิวต้องพุ่งไปก่อน
ตลกเหอะ
เอา
พุ่งไปเดี๋ยว
ได้บิงได้
เอ้ย
โดนครอบมึงอีกเดี๋ยวโดนครอบมึงอีก
ไม่ใช่พุ่งห่างๆดิพุ่งไปไกลๆหน่อยแล้วก็ยิงแล้วกูครอบต่อ
มานากูมีแปดร้อย
ให้มันงัดอันติ
มานากูมีแปดร้อย
จริงป่ะ
เออก็ดูเงินกูดิกูโคตรจนอะโคตรกากอะ
โอ้โห เยอะที่ผาย เฮ้ยเฮ้ยไม่งั้นติดเลยว่ะกูไม่อยากครอบเลย แต่กูว่าค่าในตัวมาก จังหวะสองแล้วไอ้เชื่อหน้าครอบอ่ะอื้อหือแล้วกูวิ่งไปทำไมเนี่ย
ครอบดิครอบดิเอาดิครอบดิครอบได้ครอบไปเถอะ
โอ้โห โอ้โห พอไปเฮี้ยมากบอกเลย
Double tap.
แต่ฆ่าได้วะ
เฮี้ยนี่ก็สายปักหวาน
เป็นไปตาม step กันนะก็ถือว่าอาจจะ fail หน่อย ไม่ fail หน่อยนะครับ
เอาดีไปแล้วไม่โดนดิวด้วยโคตรโหดเลย
เข้าปะทะตรงนี้
เมื่อกี้มันเห็นกูมีเอลิเกนเหรอ
อาจจะมีการ fail ไม่ fail ก็ตามนั้นเลย
มันมาแล้วว่ะเพเปอร์กู
แต่ก็ถือว่าตอบ
ไอ้จอนมึงจะออกอะไร
เฮ้ย
โจทย์
ก่อนแน่เนี่ย
ถือว่า combo ได้สวย
อ๋อนี่
ออกเอลเดอร์เดี๋ยวจะออกรูนเคเวอร์โย
นะครับ
อ๋อลูกเคเบอร์
โย่
เอาเคเบอร์ก่อนดีกว่า
เอา
โอ้
เอาดี
นี่นั่น
เย้
ไม่ออกไอ้นี่วะเคเวอร์มันเอาไว้ฟาร์มด้วยจอร์ด ไม่ออก
มันไว้
เบอร์เซิร์ชเบอร์เซิร์ชแกเนี่ยเบอร์เซิร์ชกับจอกเกาะ โหกว่าเยอะเลย ลูน
เอา
เอ้ายี่ยิงไม่ทัน
มึงต้องออกเอลเดอร์แล้วออกจากเกาะเว้ย
เออสารนั้นน่ะโหด
เนี่ยสายเกียน
ใน Midwar
เกียนเยี่ย
สาม รูนเคเวอร์มันถึงจะสามทางเอ้ยตายแล้วนั่น
เดี๋ยวกู
มันมีเกิดนะน่าลา
ทำไมมันอันนี้มันยิงแรงอย่างวะแต่ทำไมมันน้อยหน่อยอันนี้เอาของแรงๆเลย อันนี้เอาของแรงๆ
เอ้ยโดนช่วยด้วย สวยเลย
สวยยังไงวะกูก็โดนตาม
เฮ้ยไปโดนโดนโดน เออนั่นแหละ
เลือดกูเด้ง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 โอ้โหเลือดกูเด้งดิกูไม่เด้งวะ
เอาดิจอร์ด
Ultimate Warrior.
อันนี้ยิงฟรีตลอดเลยอะ แต่มันไม่ออกของ damage นะผมไม่เข้าใจมันอะ
เอาเฮือ
ละลาย
อาร์ลี่อย่าบอกว่าออกดูนะอาร์ลี่ เห็นมันออกดูอาร์ลี่อย่าบอกว่าออกดูว่าแล้วไง
จอร์จกดควรหน่อยจอร์จจอร์จกด
เห็น
ดูม
ควรหน่อย
มันออกดู
ดูมดูมดูม
จอร์จกดควรหน่อยจอร์จ
ดูมาอาเทออกดูมเลย
เฮ้ยดีเจนดีเจนดีเจน เรียบร้อย
มามีอันติแล้วมีอันติแล้ว
ร้อย
พร้อมบวกพร้อมบวก จอร์ดก็มีอัตเทลิกก็มีตาย
รอก่อนรอก่อนรอเข้าบ้านบ้านก่อน
ไป
<laughs> บ้าน
เนี่ยโอ้กูอยากครอบอย่างไง
มาเนอะต้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อนรอก่อน ใจเย็นกันไว้ กำลังไป
ดิวดิวต้องพุ่งก่อนนะดิวต้องพุ่งก่อนนะ
แล้วแต่เอาไงก็ได้ แต่จอร์จมึงจะตามกูทันปะล่ะ
เพราะว่าไม่งั้นอย่ามึงโดน
เดี๋ยวตามกูไม่ทันกูตายอีก
ฐานที่โอ้กู
ไม่หวานให้หน่อยดิครับ
อ๋อเนี่ยหูหน้าครอบที่เหม็นอย่างเงี้ย
เออก็เข้าไปครอบก่อนเลย
อาร์เทลิแม่งออกดูมนี่หว่า
บอกแล้ว
มันได้ยังใกล้ได้แล้วไหมเหรอ
เออมันใกล้ได้แล้ว
ซอสออฟหาเนี่ย
อีกสองพัน อีกสองสี่
เอาเปล่า
ไอ้สองสอง
ทันเปล่า ไปข้อพันป่ะเนี่ย
ก็ดูดไปอยู่เนี่ย
อยู่ไม่ทันเลย อยู่ไม่ทันอ่ะครอบเหรอ
เอาดิเนี่ยครอบดิเออ เอฟลุย
ดูเทสดูเทสเก็บไว้โอ้เรียบร้อย ดูเทสดูเทสเก็บไว้โอ้
ไอ้เหี้ยพุ่งมาตรงเจอเป๊ปพอดีเลย
เอา
กวยเตอะ
ไฟเผาได้เฉย เอาดิเออเออไฟเผาเออ
กำลังไป
เอาเอาเอากูโดนเอานิ้วไปไหน ตาย
ไอสัตว์ทำไมมันวิ่งเร็วมันเฮดไอจอร์ดโอ้กูนี่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
ไม่น่าพุ่งไปเลย
ต
สัตว์เอ้ย
ูม
เล่นเจ๋ง
สวนกลับป่ะ
เกมนี้ เอาไงดีเนี่ย
สวนกลับป่ะ
ใจเย็นไว้
เดินเซิร์ฟก่อน ได้หมด ได้ยังวะ
จ้ะ
เอฟเอฟเอฟเข้าได้ปะเอฟบิงเข้าได้ปะเดี๋ยวจะไอ้นี่ตาม
ไอ้เหี้ยยี่ห้าบาท
ได้ได้ได้
อ่ะบิงตามเลยเดี๋ยวจะพุ่งละ บิงตันที่เอฟเอฟบิงตันที่
เดี๋ยว
วู้
นั่นแหละ นั่นแหละกูตาย
เอฟวิ่งเร็ว
โดนแป๊ก ตายตีมันไอ้หนู
โอเคก็ได้คล่อมกันแล้วนะครับ
ได้เบอร์เซอร์เกอร์แล้ว
นี้น่าจะได้อยู่
แม่ใส่ในคนน้อยมาโหด คนอื่นไม่ของไม่ชิ้นไม่นานเลยกูยังไม่เป็นอัน
On standby. I'm calculating move. I got a very
อีกยี่สิบวิมีข้อครับ
ยี่สิบวิเมียนติจ้า
Hmm, interesting.
ออกอะไรต่อดีวะ
เอาปะหลัง
เอาดิ
ระวัง
เอฟเข้า
มันไม่ถึง
ดิวออกคาถาฟ้าดีป่ะ ถ้าเราจะใช้อันติ
อ่ะก็ดีเสกก็ดีเสกก็ดีกว่า
ไม่ไม่ออกออกคาถาฟ้าดีกว่าเพราะเราอันติบ่อย
เคเคเลย เอ้ยซื้อวัดฟ้ามา
เฮ้ยน่าตีว่ะเอาวะ
เอาดิเนี่ย
เชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ดีว่ะโอ้โหเต็มเลย
เอาดิจอเนี่ยเต็มมาดีแล้ว
พี่อยู่ที่ หวานฟ้าหวานฟ้า หวานฟ้าหนึ่งหวานฟ้าหนึ่งหวานฟ้า หวานฟ้าหนึ่งหวานต้องหวานฟ้าหนึ่งว่ะเพชรได้วินวอล์กแล้วเมื่อกี้
ซื้อแล้วรอก่อนดิรอซื้ออยู่
เพชรได้วินวอล์กแล้วเมื่อกี้ได้วินวอล์กแล้วเมื่อกี้เนี่ยมามานี่อะเพชรได้วินวอล์กแล้ว
ดูมจะตกไหมหนอ
เนี่ยมามานี่อะ
นี่ไง เอามาดิ
โอ้โอ้โอ้ทำไมกูโดนโอ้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 ทำไมกูโดน
เฮ้ยเราก็โดนวะ เราก็โดนวะกดอะไรไม่ได้เลยนะ
กวนตีแม่งเลยแล้วกันไอ้สัส
อะไรวะโดนอะไรวะทำไมกดอะไรไม่ได้ กด skill ทีเดียว
กวนตีแม่งเลยเออ อะไรเยี่ยม เอ้าไอ้เหี้ยอะไรมีเกิดนี่หว่า ซัด
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
อ๋อ เออ ไอ้สัสสไลด์ไม่ทัน
ตอนนี้กูทำแบบผิด เอ้าลาตายแล้วเหรอว่าลาไม่เกิด
มีว่าไม่ว่า
แหมมึงสไลด์ทันนะ
มีว่าไม่ว่า
ถ้าสไลด์ทันกูก็ฆ่าได้หรอก
รีเจน
รีเจนเหรอ
เหี้ย
รีเจเนเรชั่น
เล่นไม่ค่อยโหดเลยอะผมอะคือแบบ
ไปแกแบนไปแกแบน
ได้ไม่เต็มที่ แบบ
มึงว่าของอะไรนี้ใครเยอะสุดวะ
ต้องรอออก บี เค บี
กูยังไม่เป็นอันเลยชิ้นกู มีว่าอีกแก ไอ้เหี้ยขยันก็วาดจังเลย
Priming magnets.
ถ้าผมเอา บี เค บี ก็น่าจะได้อยู่แต่ไม่อยากรีบออก
มันขาดอีกสี่ร้อยวะมันจะได้แล้ว คาทิลี่
ออกอะไรดีวะนูดีมั้ย
ดูเหรอ
เออดู
เรียบร้อยโดนก่อน
เอาพี่จ๊อบคอไป คอดินะ
ไม่มีข้อป่ะดิไม่มีข้อป่ะดิ
มึงว่ากูอยู่ตรงนั้นมั้งมันจะเอากูเหรอผัดไม่ได้พา
เอาเฮียลาวะ
ลามันถึกกว่าไหมอ่ะไม่เอาเลย
โล ไม่ได้ไม่ใช่ไก่เว้ย
โอ้โหแม่งวิ่งมาเลยเมื่อกี้
อุ้ย
มิเลจ๋าปล่อยได้ไหม มิเลจ๋าปล่อยได้ไหมเออที่ยิงฟรี
เขา
เออยิงฟรี ยืนปั๊มขวดอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง มาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หลังหลังหลัง
มาอีก
ทำที่อะไรอะไรครับ
Dude, the Hellborn
เอ้ย ต่อป้อมคืน
ตบแรงนะครับ
Legion Tower. Oh, that was gnarly.
ฟินหลอยป้อมเลยวะ
เอาดิ
ว่าไงวะ
เมียตีแล้วล่อได้
อืมรอก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่
เมียตีไอสัตว์เอ้ย กูกำลังล่อเลย
เติมมานาที่บ้านอยู่
อารี่ระวังอารี่ อารี่ระวัง
Has entered the stage.
โอ้ของพูดเป็นรูปเป็นอัน
ไอ้เหี้ยดูดมานากูอีกแม่ง
ใช่นะ
เอาดิ
ครอบแม่งเลย
เย็ดเคอันติ
<laughs>
อันตีว่ะ
ถือว่าตอบโจทย์
มีคาถาฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
ดูมแล้ววะดูมละยังไงวะ
น่าจะพีกอะ แต่ถ้าตกมาไม่ไม่ดีอยู่
ตกอะแย่ ต้องมีวินวอล์กอะถ้าไม่ไม่ไม่ออกวินวอล์กอะ
ตกไปเหี้ยเลยถ้าถ้าอยู่ในมือ
นี่มันเดินห่างๆมันก็อย่าฆ่าได้
ไอ้เหี้ยโดนเสกไก่อีกแล้วโอ้
Has entered the stage.
จัดการเลยตอนเนี้ยมันไปไหนวะ
อุ้ยหลบทัน
อือ
ต้องกลับก่อน
อือ อือ ถือว่าตอบโจทย์
ใช้ได้
จับโจทย์จับโจทย์
ถือว่าตอบโจทย์
ใช้ได้
ถือว่าตอบโจทย์
จับโจทย์จับจับ
ชิบหายแล้ว
วิดเลดี้วิดเลดี้
โอ้โห
กูโดนแล้วเลือดไม่เด้งเลย
โดนตัน
Serial killer.
เอาไฟเผาตาย
Where's the crowd, dude?
สัตว์เอ้ยแม่งเก็บรูน
เอาเรื่องว่ะ
ไอ้เหี้ยไฟเผาตาย
แม่งเสือบิงมาเก็บรูนด้วยนะโคตรมึน วิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ว่าไงวะ
เฮ้ย ได้จอเกาะแล้ว
B-Boy has entered the stage.
แล้วก็เสร็จรูนเคปเปอร์
จะได้เฮลแล้ว
นี่โนคืออะไรวะ คือ power เหรอ นี่มันทยอยวะ
เทอรี่ก็จะอิ่มแล้วอ่ะ
เออ
ถือว่าตอบโจทย์
โอ้ เอฟเวลยี่สิบสี่เร็วเร็ว
เออทำไมเร็วจังวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโดดอยู่คนเดียวเลยสัส
เวลแม่งขึ้นไปคนเดียวเลย
โอ้โห
เรากำลังตามไปอยู่ถึงจะล้าหลังเราก็เถอะ
กูยังไม่ กูยังไม่สิบเก้าอยู่นะ คนรวยสุดแล้วนะนี่
เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ากูโคตรโดดอ่ะ
เฮ้ยเอาของแปลกดีว่ะ
ใคร
เอฟอะ
<laughs> ดูของกูดิไอ้เหี้ย
เอาของแปลก เอาของแปลกดีว่ะ
ไอคอนสิบหกแล้วอะ
กูกูไม่เคยเห็นเลยอะไรอ่ะ
ไม่เคยเห็นด้วย
ใครมาเด็กมาเด็กมา
เห็นเป๊ปวะ
เด็กมาอย่างนี้เด็กมาเด็กมาเด็กมา
มีหวาดมีหวาดปะมีหวาดปะ
เด็กมาอย่างนี้เด็กมา
ที่ดาวกู
มันมินวอล์ก
วางครับหวานฟ้าหวานฟ้าวาง
กลัวไปฝัดพวกป่าเลย
เห็นเป๊ปยัง
เห็นแล้วพี่ครอบเลยพี่ โอ้โหอีมอทอ เป็นยิงฟรี
เอเค อุ้ย
ไอ้เชี่ยกูตาย
อ้าว
Oh, that was gnarly.
เชี่ยกูตาย ตายตลอด
ใครไปวะ
อีกว่าวิ่งแม่งเลยวิ่งเข้าแล้วก็ถอยหนีเลย เทียนาโหดอ่ะ
Autopilot on standby.
อะไรวะ
โอ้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 ยโอ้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 ย
เพื่อโดน
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหเพื่อโดนเพื่อโดน
ไอ้เหี้ยเอากูก่อนแล้ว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 
ตบตบ ตบ ตบต
Four wipeouts in a
บ
โอ้
row.
เอาเรื่อง
เอาป้อมดิ
แป๊บ
เฮ้ยคอนเลย double damage double damage มาแล้ว
จะกดปะเหอะ
double damage มาแล้วเชียร์รุนแรกที่กูได้
มาเมียนติแล้ว
อุ้ย double แล้ว
ระวังเป๊มนะ
ไม่มี ulti ว่ะเจอสี่สิบ
ที่มันก็ยังกล้าดันกันอยู่นะเว้ย
จริงเราก็ไปหลอยได้นะ
ไม่ต้องรีบหรอกรอเดฟนั่นแหละ เราไปสวนมันทีเดียว มันไม่น่ากล้าดันนะเว้ย มันไม่มีความได้เปรียบ
มันมันไม่กล้าหรอกอาร์เทอรี่แม่ง immortal ไอ้สัส
เออ
เออ ถ้าถ้าไปดันกันอาร์เทอรี่ก็ดันไม่ได้จบ
Bummer.
อ้าว
เกมครับ
Guess they couldn't handle waves.
ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีคลิป
แบบง่ายๆไปเลย
Dude, the Hellborn got chemoed.
ขอตีคลิป
ชอบก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม
They're getting it. Oh, that was gnarly.
มาเกมจบกูไม่จบ
ยังไง
เกมยังไม่จบยังไม่จบทหาร
มึงเข้าเลยไหมกูสิวลงว่ะ
วู้ ว้า
เดี๋ยวให้มาเล่นนะเดี๋ยวให้มาเล่นนะ
ว
เอ๊ะเดี๋ยวกูมาเล่นนะ
บ๊ายบายครับ เย้